สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูโออีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็จะสอนพี่ๆป.6 ในเนื้อหาของเรื่องการพูดแสดงความรู้และก็ความเข้าใจจากเรื่องที่ฟังและก็ดูด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนคุณครูก็มีคำพื้นฐานวิชาภาษาไทยมาให้นักเรียนลองฝึกอ่านตามกัน แล้วก็จดลงในสมุดคำพื้นฐานด้วยนะ เริ่มกันเลยค่ะ ทะเลถลาย แถลงการ แถลงข่าว แถลงไข ทรงศักดิ์ ทรพี ทัศน์ ทัศนะ ทรหด ทรัพยากรธรรมชาติ โอเคค่ะ ทีนี้การพูดแสดงความรู้แล้วก็ความเข้าใจจากเรื่องที่ฟังแล้วก็ดูเนี่ยนะคะ นักเรียนจะต้องมีวิจารณญาณนะคะในการฟังแล้วก็ดูว่าเรื่องนั้นเนี่ยเหมาะสมหรือไม่หรือว่ามันเป็นเรื่องที่ดีไหมนะคะ โดยคุณครูก็มีหลักการพูดแล้วก็การแสดงความรู้สึกนะคะ การแสดงความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องที่ฟังแล้วก็ดูด้วยนะคะ โดยเราจะต้องฟังหรือว่าดูเนี่ยเรื่องนั้นๆเนี่ยโดยตลอดแล้วก็ตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาจับประเด็นนะคะสำคัญของเรื่อง แล้วก็หาข้อคิดหรือว่าประโยชน์จากเรื่องที่เราฟังแล้วก็ดูด้วย แล้วจากนั้นเนี่ยก็นำข้อมูลที่ได้มาเนี่ยเรียบเรียงให้มันสั้นกระทัดรัดนะคะ แล้วก็ได้ใจความถูกต้องตามเนื้อหาเดิม แล้วเวลาที่เรามานำเสนอเนี่ยเราก็ต้องพูดโดยลำดับเนื้อหาให้มันต่อเนื่องกันนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นการฟังเนาะเราก็ควรที่จะมีการจดสาระสำคัญเอาไว้ด้วยนั่นเองค่ะ ทีนี้คุณครูก็มีคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะจากสื่อนะคะของ TNN ออนไลน์นะคะในเรื่องของ CP สานฝันปันโอกาสของ CPG นะคะ เรื่องของความกตัญญูมาให้นักเรียนลองฝึกฟังแล้วก็ดูไปพร้อมๆกันค่ะ
ไม่ไปโรงเรียนเหรอ
87 112 แล้วก็จำนวนถัดไปคืออะไร
สุธีจำนวนต่อไปเป็นอะไรครับ
ก็เห็นใจครูแกนะ
แต่ที่นี่โรงเรียนมันไม่ใช่บ้าน
นั่นดี
เด็กจะเอาสมาธิที่ไหนไปเรียนนะ
เห็นลูกบอกว่าบางทีอ่ะก็ให้เด็กคอยนั่งเฝ้าด้วยนะ
นะดูแลแม่ครูให้ครับ
เอาแม่มาทุกวันแบบนี้สงสารเด็ก
จริงๆอะหาคนดูแลเป็นเรื่องเป็นราวน่าจะดีกว่า
เนี่ยผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะลูกไปเรียนที่อื่น
สวัสดีลูกสวัสดี
ครูประจักษ์ ผมขอคุยด้วยหน่อย
ครับ แม่
ครูครับผมกลับก่อนนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ผู้ปกครองพูดกันมาเยอะ ผมว่าครูประจักษ์ต้องคิดเรื่องนี้อย่างจริงจังได้ละ
ครับ
ผมพอจะหาคนดูแลแม่ครูได้นะ
ขอบคุณนะครับผอ.แต่แม่ของผม ผมให้คนอื่นดูแลแทนไม่ได้ เอาเป็นว่า แม่ สักครู่นะครับ แม่ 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 แม่
จะไปไหนเนี่ย
แม่
จะไหม ถ้าผมโต ผมจะขับรถให้แม่นั่ง
เป็นอะไร
แม่จอด
อะไรลูก
ยายจะไปไหนครับ
ที่ผมนัดผู้ปกครองมาวันนี้ ก็ได้เรื่องที่หลายท่านร้องเรียนกันมา นั่นคือเรื่องครูประจักษ์
แม่ แม่
แม่ของครูประจักษ์ เป็นโรคสมองเสื่อม และการที่แกพาแม่มาโรงเรียนด้วย ก็อาจจะสร้างความลำบากใจให้กับหลายๆท่าน ครูประจักษ์บอกผมว่า แกมีแม่อยู่คนเดียว และแม่แกก็มีแกคนเดียว ที่ผ่านมามีหลายโรงเรียน ต้องการครูประจักษ์ไปสอน แต่แกก็ปฏิเสธ เพราะอยากอยู่ใกล้แม่ ครูประจักษ์มักพูดเสมอว่า แม่ คือผู้ให้ชีวิต เอาละครับ เราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะปกป้องคนที่เรารัก ถ้าท่านใดในห้องนี้ เห็นว่าครูประจักษ์ ไม่มีความเหมาะสมกับการเป็นครูที่นี่ ขอให้ไปลงรายชื่อกันมาครับ
แม่ แม่ แม่
ไม่ไปโรงเรียนเหรอ?
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ พอจะรู้เรื่องกันไหมเอ่ยทีนี้คุณครูก็มีนะคะ กิจกรรมหลังจากที่เราดูวิดีทัศน์ไปเมื่อกี้นะคะ ให้นักเรียนลองตอบคำถาม ดูซิว่านะคะ จากเรื่องที่แล้วเนี่ย ผู้ฟังและก็ผู้ดูเนี่ยจะได้ประโยชน์อะไรนะคะ บ้างจากเรื่องที่เราฟังไปเมื่อกี้ เราดูไปเมื่อกี้ ก็การนำเสนอของเรื่องสั้นเมื่อกี้เนี่ยมันมีเจตนาอย่างไร แล้วก็นักเรียนเนี่ยมีความรู้สึกอย่างไรในเรื่องนะคะ ที่ดูแล้วก็นักเรียนควรปฏิบัติอย่างไรในขณะที่ฟังแล้วก็ดูค่ะ โอเค สำหรับวันนี้คุณครูก็มีจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันในชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ